สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ มาแล้วครับ นิตยสารหวยล็อกวันที่ 1 กันยายนครับ มาฟังคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทุกคณาจารย์ มีเข้ามีหลุด ใช้เป็นเพียงแค่แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาเบิ่งมาวิเคราะห์พิจารณาไปนำกันครับ หวยล็อกคู่มือเสี่ยงโชค วันที่ 1 กันยายนครับ เด่นปกมี 1 มี 4 มี 6 ที่เด็ดหวยล็อก มี 1 มี 4 มี 6 มี 2 มี 3 ครับ รางวัลเด่น มี 0 มี 1 มี 4 มี 6 ครับ หวยล็อก 1 กันยา ข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเด่นมี 4 ครับ 4 กับ 6 เลขเด่นมี 4 กับ 6 งวดที่แล้วเข้าไปครับ เข้าเลขเด่นครับ ได้ 7 ครับ งวด 16 สิงหาคมครับ หวยล็อกงวดนี้มีเด่นมี 4 กับ 6 ครับ มาเบิ่งอาจารย์ประสิทธิ์ครับ ให้เด่น 4 กับ 1 ครับ อาจารย์ทอง มี 1 กับ 4 ครับ 11 16 18 19 44 45 48 49 619 649 มาเบิ่งฉลามขาวครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล มี 1 มี 2 มี 4 มี 6 มี 1 มี 4 มี 5 มี 6 อันนี้เลขเด่นออมสิน แต่ว่าจับใส่กับเข้าคือกันครับ เอาใส่กับรัฐบาลครับ มี 0 มี 2 มี 5 มี 6 ครับ ผมว่าเลขตัวนี้ครับ เดินดีมาบ่อยตลอดเลยครับ 5 ครับ จะเป็น 56 54 52 หรือจะเป็น 46 51 50 มาเบิ่งงวดที่แล้วครับ ตรงนี้ครับ 7 ครับ มานี่ก็เป็น 76 ครับ เข้าไปที่บนครับ ส่วนล่างมานี่ครับ 82 ตัวตรงนี้เข้ามาบ่อยมากเลยครับ จะเป็นบนหรือเป็นล่างก็ได้ครับ งวดนี้มี 5 ครับ อาจจะเป็นบนหรือเป็นล่างก็ได้ครับ ให้ FC ไปวิเคราะห์พิจารณาเป็นพิเศษครับ จับใส่อยู่ในนี่แหละครับ 5 หยัง มาตามต่อครับ เจาะเลขเด่นข้อมูลฉลากกินแบ่งรัฐบาล มี 3 มี 6 31 32 34 35 61 62 63 65 เลขท้ายครับ เด่นๆเห็นชัดมี 1 กับ 4 ครับ มีไม้เห็นแน่นอนครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ อาจจะมาบนก็ได้ครับ อาจจะมาล่างก็ได้ครับ 1 กับ 4 ต้องมาตัวหนึ่งครับ มาเบิ่งเจาะเลขเด่นครับ งวดที่แล้วครับ เลขท้าย 2 ตัวมา 8 ครับ เข้าไปที่ 28 ครับ นี่หนุ่มหวยล็อกงวดที่แล้วครับ ให้ 2 กับ 5 เลขเด่นเข้าครับ 2 ครับ หนุ่มหวยล็อกงวดวันที่ 1 กันยายนครับ มี 1 กับ 6 ครับ 412 062 ครับ 14 12 60 62 FC ไปพิจารณาเบิ่งครับ เจาะเลขเด่นครับ มาเบิ่งหวยล็อกครับ หวยล็อกมี 1 มี 2 มี 3 มี 4 ครับ ข้อมูลฉลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ 1 กันยายนครับ 3 ตัว มี 012 016 019 048 613 618 642 649 ครับ มาเบิ่งหวยล็อกเลขท้ายครับ มี 0 มี 1 มี 5 มี 9 ครับ ชุดหน้าจับตาครับ มี 12 13 16 19 11 52 53 56 59 55 ครับ งวดที่แล้วครับ เลขเด่นบ่เข้าครับ มา 8 ตัวรองครับ งวดนี้ครับ มี 0 มี 1 มี 5 มี 9 ครับ 4 ตัวนี่มาตัวหนึ่งหรืออาจจะมา 2 ตัวครับ มีติดให้เห็นครับ มาเบิ่งอาจารย์สมบุญครับ มี 6 ครับ 4 กับ 6 ครับ 12 มี 1 มี 2 มี 6 สามตัวครับ ให้ FC ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ เลขเด่นงวดที่แล้วครับ ของข้อมูลฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 สิงหาคมครับ มาดีครับ สองตัวล่างครับ 7 กับ 8 นี่ต้องมาตัวหนึ่งครับ อาจารย์สมบุญครับ ให้ 7 มาครับ งวดนี้ให้ 6 ครับ ส่วนมากจะมาบนครับ มาตามต่อครับ ข้อมูลฉลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 1 กันยายนครับ เด่นสุดมี 6 กับ 8 ครับ 60 61 ครับ ส่วนมากจะออกตรงนี้ครับ งวดที่แล้วหลุด แต่ว่างวดนี้อาจจะเข้ามาก็ได้ครับ 62 64 8 มี 80 81 82 84 สามตัวมี 461 462 381 382 ครับ มาเบิ่งข้อมูลเลขท้ายครับ เดินดีครับ เดี๋ยวผมสิจับใส่ให้หลังปกครับ เอา 5 กับ 6 ไปจับใส่ครับ มี 50 51 52 54 60 61 62 69 ครับ มาเบิ่งอาจารย์ครับ อาจารย์แสนคมครับ มี 24 34 54 84 เด่นๆ มี 31 หรือจะเป็น 14 34 ก็ได้ครับ มาเบิ่งแสนรวยครับ 11 10 12 13 ครับ 16 17 18 ครับ ผมว่า 16 กับ 17 ในส่วนตัวสิมักครับ 16 17 มี 12 13 18 19 มาเบิ่งข้อมูลครับ งวดที่แล้วครับ อาจารย์แสนคมครับ ให้ไปที่ 2 ออก 28 ครับ เลขเด่นเขาครับ มาเบิ่งอาจารย์แสนรวยครับ งวดที่แล้วให้ 67 ครับ เข้าไปที่เลขบนครับ มาเบิ่งงวดนี้ครับ แสนรวยครับ มี 1 มี 10 12 13 16 17 18 19 ครับ งวดวันที่ 1 กันยายนครับ ส่วนอาจารย์แสนคม มี 24 34 54 84 ครับ มาตามต่อครับ วัดดวงครับ มี 1 มี 4 มี 6 ดีมาก มี 1 กับ 6 ครับ ดีที่สุดครับ 1 กับ 4 ครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง มีให้เห็นครับ ให้ FC จับใส่ครับ เลข 1 นี่เด่นมากเลยครับ ทุกสำนัก อาจจะมาบนหรือล่างเท่านั้นนะครับ มาเบิ่งอาจารย์วรเมธครับ ข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ มี 2 กับ 4 ครับ เลขท้าย 2 โต มี 1 มี 5 มี 6 เด่นสุดคือ 5 กับ 6 ครับ มาเบิ่งครับ อาจารย์สมบุญ อาจารย์เอกลาภครับ เลขเด่นมี 1 กับ 4 ครับ ฉลามขาวอาจารย์บุญทรงครับ เข้าบ่อยครับ ให้เด่นนี่มี 4 กับ 5 ครับ ฉลามขาวอาจารย์บุญทรงครับ อันนี้งวดวันที่ 1 กันยายนครับ งวดที่แล้วครับ มี 7 กับ 8 ไปที่ 7 ครับ งวดนี้ครับ อาจารย์บุญทรงมี 4 ครับ ฉลามขาวมี 5 ครับ ตัวใดจะมาครับ มาเบิ่งข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เด่นสุดมี 4 กับ 6 ครับ 62 69 269 249 49 2411 ครับ งวดที่แล้วครับ 16 สิงหาครับ 76 ครับ เข้าไปที่บนครับ มาเบิ่งจุดสำคัญครับ ผมว่านี่คือที่เด็ดหวยล็อกครับ มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 6 อันนี้ผมเอามาจากข้อมูลเลขท้ายครับ ของสลากในเล่มครับ 5 กับ 6 ครับ เลขล่างครับ ส่วนล็อกนี้ผมว่าเลขล่างนี่เดินดีครับ ถึงมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ แต่ว่าล่างนี่เข้าตลอดครับ มา 3-4 งวดแล้ว ข้อมูลเลขท้ายมี 5 กับ 6 ครับ ผมเลยเอามาวงให้ FC ครับ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2567 ครับ 5 มี 15 25 45 ครับ 5 นี่มีอยู่ 45 35 25 15 อันนี้เลขขีดไว้นี่คือเลขชอบส่วนตัวครับ 35 6 มี 60 46 6 นี่มีอยู่จักตัว 26 46 60 ครับ ให้ FC ไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่งครับ เลขท้ายขาด5กับ6บ่ได้ครับ มาเบิ่งครับชุด2ตัวครับ มี 24 34 94 21 31 91 ครับ ตรงนี้ก็ออกบ่อยครับ 61 13 36 ครับ ให้ FC ไปวิเคราะห์พิจารณาเป็นพิเศษคือกันครับ ตรงนี้ครับ งวดที่แล้วครับ 825 ครับ เข้าไปที่ 82 ครับ งวดที่ 16 สิงหาครับ มาทั้งบนทั้งล่างครับ หวยล็อกครับ มาเบิ่งเลขท้าย 2 ตัวครับ เด่นครับ มี 0 มี 5 มี 6 มี 9 ครับ ให้ FC ไปพิจารณาเบิ่งครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขครับ สวัสดีครับ